สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวพามาดู ผลงานลุงวันนี้สิได้อะไรมั่ง <laughs> วันนี้ได้ใส่ มือจับประตูแล้วนะ ใส่แล้วเนี่ย แต่ว่า วงกบยังนะวงกบ ไม่ใช่วงกบสิที่ครอบวงกบ <laughs> กุ้มใจกับประตูบ้านนี้จัง บ้านเรามันมีวงกบใช่ไหมเสียบเข้าไปแล้วใส่ประตูก็ปิดได้แต่นี่ไม่ใช่มันต้องมีที่ครอบตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ปูพื้นนะ พื้นนี้จะเป็นลาบิเนตนะเพื่อนๆบ้านเราก็มีนะ แล้วก็ยังเหลือขอบตัวนี้ต้องไปซื้อ อันนี้เป็นของเก่าใช้ไม่ได้ ต้องไปซื้อขอบมาใส่ ใส่ขอบแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้แหละ ได้งานอยู่นะ ห้องนี้ก็ยังสรุปแล้วห้องนี้ก็จะเหลือขอบประตู ขอบหน้าต่างอันนี้คือขอบหน้าต่าง ตัวปิดวงกบ แล้วก็ บ้านเราน่าจะเรียกว่าคิ้วใช่ไหม ที่อยู่ตรง พื้นน่ะ เรียกไม่ค่อยถูก แล้วก็ ต้องใส่มือจับ ตู้เนี่ย3 บานนะเนี่ยไม่ใช่บานเดียวนะ3 บาน อันนี้เปิดเนี่ย เดี๋ยวค่อย ข้างบนอีกนะ ต้องปีนทาสีข้างบนนะข้างบนเป็นอย่างเงี้ย จะต้องปีนทาสีใหม่ พรุ่งนี้ก็จะกลับเวสบี้แล้ว อาทิตย์ต่อไปก็คงจะ ถ้าเสร็จห้องนู้นใช่ไหมก็ต้องมาทำห้องนี้ต่อนะ <laughs> ดูนะดูสภาพ ตู้ก็เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยว จะต้องมาทาสีใหม่ แล้วเนี่ยมือจับนี่ต้องเอาทิ้งเพราะป้าไม่ชอบเนี่ย แล้วเปลี่ยนมือจับใหม่ ป้าบอกไปหาสีแดงมานะ หาสีแดงมา มันจะได้ตัดกัน ห้องนี้ก็ต้องทาสีใหม่ ทุกอย่าง แต่พื้นไม่ปูนะพื้นยังใช้ได้อยู่ หลังจากนั้นก็จะปูทางเดินนี่แหละ ส่วนห้องนอนป้าเนี่ยทำห้องสุดท้าย เตียงนี่สงสัยต้องทิ้งเนี่ย มันหนัก เกะกะด้วย ห้องนี้ทำสุดท้ายเพราะว่าต้องทำเยอะ ห้องนี้ต้องทำเยอะมากเลย จะต้องเอาไอ้นี่ออกใหม่ ห้องนี้กับห้องครัวต้องทำเยอะ ต้องเอา ถ้าจะมาอยู่จริงๆอะนะ ก็คือต้องทำใหม่ รื้อออกแล้วก็แปะใหม่แล้วก็ทาสีใหม่ บ้านเราเรียกอะไรก็ไม่รู้ป้าก็เรียกไม่ค่อยถูก แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีจ้า